สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันค่ะวิธีการถักกางเกงสำหรับเด็กนะคะ สำหรับน้อง 1-3 ขวบค่ะน้ำหนัก 6-14 กิโลกรัมก็ใส่ได้นะคะ ไหมก็จะใช้เข็มทอง2หัวด้านเบอร์ 5/0 ค่ะกับไหมคอตตอนนม 4 พายนะคะ เริ่มต้นเราก็จะล็อกปลายไหมก่อนค่ะ จากนั้นก็ถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมดจำนวน 14 ครั้งนะคะ เมื่อครบทั้งหมด 14 ครั้งแล้วนะคะเราก็จะถัก F ลงมาที่โซ่ที่ 4 ค่ะนับจากเข็มนะคะถัก F ที่ว่าพอ1คอนะคะสัญลักษณ์ DC ค่ะ เราก็จะถักลงไปทุกช่องนะคะ ในแถวนี้เราก็จะได้ F ทั้งหมดจำนวน 12F ค่ะ เมื่อครบ1แถวแล้วนะคะต่อไปแถวที่2เราก็ถักโซ่ขึ้นไป3ค่ะ จากนั้นในแถวที่2นะคะเราก็จะถัก F ลงไปทุกหลักค่ะก็จะได้ทั้งหมดจำนวน 12F นะคะ จบแถวค่ะแล้วก็จะถัก F ลงไปที่โซ่ที่3นะคะ ที่ห่วงโซ่นี้ค่ะ แถวที่3ค่ะถักโซ่ขึ้นไป3นะคะพลิกกลับชิ้นงานในแถวนี้นะคะเราก็จะขยายชิ้นงานเพิ่มค่ะขยายด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ แถวนี้เราก็จะได้ F ทั้งหมดจำนวน 14F ค่ะ จบแถวที่3นะคะเราก็จะถัก F ขยายขึ้นขยายไปอีก 1F ค่ะ เราก็จะได้3แถวแล้วนะคะต่อไปแถวที่4ก็ถักโซ่ขึ้นไป3ค่ะ ในแถวนี้นะคะเราก็จะไม่เพิ่มขนาดค่ะ เราก็จะถัก F ลงไปทุกหลักนะคะทั้งหมดจำนวน 14F ค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะได้งาน4แถวแล้วค่ะต่อไปแถวที่5นะคะถักโซ่ขึ้นไป3ค่ะ ในแถวที่5เราก็จะถักขยายชิ้นงานนะคะเป็น 16F ค่ะ ขยายข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ ของแถว แล้วก็ถักแบบนี้ไปจนจบแถวค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ ต่อไปแถวที่ 6 ค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป 3 พลิกกลับชิ้นงาน ในแถวที่ 6 นะคะ เราก็จะถัก F ลงไปทุกหลักค่ะ ปิดงานในแถวที่ 6 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 16F ค่ะ ต่อไปแถวที่ 7 นะคะ ถักโซ่ขึ้นไป 3 พลิกกลับชิ้นงานค่ะ ในแถวที่ 7 นะคะ เราก็จะถักขยายค่ะ เป็น 18F นะคะ เมื่อเราถักชิ้นงานได้ทั้งหมด 7 แถวแล้วนะคะ ต่อไปในแถวที่ 8 ถึงแถวที่ 11 ค่ะ เราก็จะถักเพิ่มหลักนะคะ แถวละ 2 หลักค่ะ เมื่อเราถักชิ้นงานนะคะ ได้ทั้งหมดจำนวน 11 แถวแล้วค่ะ แล้วก็จะได้ชิ้นงานทั้งหมด 26 หลักนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ สีขาวนะคะ เราก็จะถักทั้งหมด 26 หลักเหมือนกันค่ะ ในแถวนี้นะคะ เราจะไม่เพิ่มขนาดค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป 3 นะคะ แล้วก็พลิกกลับชิ้นงานค่ะ เก็บปลายไหมไปด้วยค่ะ แถวนี้นะคะ เราก็จะถัก F ลงไปทุกหลักค่ะ แถวต่อไปนะคะ ถักโซ่ขึ้นไป 4 ค่ะ พลิกกลับชิ้นงานนะคะ ถัก F ลงไปที่ช่องแรกค่ะ แล้วก็จะทำเป็นตาข่ายนะคะ คั่นด้วยโซ่ 1 ค่ะ ข้าม 1 หลักนะคะ ถัก F ลงหลักถัดไปค่ะ คั่นด้วยโซ่ 1 ค่ะ ข้าม 1 หลักนะคะ ถัก F ลงหลักถัดไปค่ะ คั่นด้วยโซ่ 1 ค่ะ ถัก F ลงหลักถัดไปนะคะ แล้วก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะถัก F ลงไปทุกหลักนะคะ แล้วก็จะเหลือ 6 หลักสุดท้ายไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ถักโซ่ 1 ค่ะ แล้วก็ข้าม 1 หลักถัก F ลงหลักถัดไปค่ะ คั่นด้วยโซ่ 1 นะคะ ข้าม 1 หลักแล้วก็ถัก F ลงหลักถัดไปค่ะ โซ่ 1 ค่ะ ถัก F ลงที่หลักสุดท้ายนะคะ คั่นด้วยโซ่ 1 ค่ะ แล้วก็ถัก F ลงที่เดิมค่ะ แล้วก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะ ต่อไปก็จะล็อกปลายไหมแล้วก็ตัดปลายไหมสีขาวค่ะ สำหรับด้านนี้นะคะ เราจะใช้เป็นด้านโชว์งานค่ะ ก็จะต่อไหมนะคะ ที่ช่องนี้ค่ะ ต่อที่โซ่3นะคะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ ดึงไหมผ่านห่วงนะคะ ถักโซ่ขึ้นไป4ค่ะ ในแถวนี้นะคะ เราก็จะถักเหมือนกันกับแถวสีขาวค่ะ ที่เป็นตาข่ายนะคะ โซ่1ค่ะ ถัก F นะคะ ลงบนหลัก คั่นด้วยโซ่1ค่ะ ถัก F ลงบนหลักค่ะ คั่นด้วยโซ่1นะคะ แล้วก็ถัก F ลงทุกหลักค่ะ ถักเหมือนกันนะคะ ถัก F ลงบนหลักค่ะ โซ่1ขั้นนะคะ ถัก F ลงบนหลักค่ะ โซ่1ขั้นค่ะ ถัก F ลงบนหลักนะคะ แล้วก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ในแถวที่15ค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป1นะคะ พลิกกลับชิ้นงาน ถัก X ลงที่ช่องโซ่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ในช่องโซ่ถัดไปนะคะ เราก็ถัก F ลงไป3ครั้งค่ะ คั่นด้วยโซ่2นะคะ ถัก F ลงไป3ครั้งในช่องเดิมค่ะ แล้วก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะ ในช่องถัดไปนะคะ ถัก X ลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ถักเหมือนอันแรกนะคะ ถัก F ลงไป3ครั้งค่ะ คั่นด้วยโซ่2ค่ะ ถัก F ลงไป3ครั้งนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ข้าม1หลักค่ะ หลักถัดไปก็ถัก X นะคะ ต่อไปเราก็จะข้าม2หลักค่ะ แล้วก็ถัก F ลงไป3ครั้งนะคะ คั่นด้วยโซ่2แล้วก็ถัก 3F ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ข้าม2หลักนะคะถัก X ลงหลักถัดไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ข้าม2หลักค่ะ แล้วก็ถัก F ลงไป3ครั้งคั่นด้วยโซ่2แล้วก็ถัก 3F นะคะ ต่อไปเราข้าม1หลักแล้วก็ถัก X ลงที่หลักถัดไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F ลงไป3ครั้งคั่นด้วยโซ่2แล้วก็ถัก 3F นะคะ ลงที่โซ่ถัดไปค่ะ ที่ช่องว่างนะคะ ถัก X ลงไปที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องถัดไปนะคะถัก F ลงไป3ครั้งคั่นด้วยโซ่2แล้วก็ถัก 3F ค่ะ ก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะในช่องถัดไปแล้วก็ถัก X ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักสายสำหรับผูกเอวค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป2นะคะ ถัก F ลงไปที่ช่องแรกค่ะ แล้วก็จะรวบพร้อมกันทั้งหมดจำนวน5หลักนะคะ ถักลงไปในช่องนี้2หลักนะคะแล้วก็ช่องสีขาวอีก2หลักค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะรวบพร้อมกันค่ะ ต่อไปเราก็ถักโซ่นะคะ ตามจำนวนที่ต้องการค่ะ หลังจากนั้นก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ อีกข้างนะคะเราก็จะสลับด้านค่ะ เราก็จะต่อไหมพรมนะคะ ที่โซ่1ที่เราถัก X ไว้ค่ะ ดึงไหมผ่านห่วงนะคะ ถักโซ่ขึ้นไป2ค่ะ ถัก F นะคะ รวบพร้อมกันทั้งหมดจำนวน5หลักค่ะ 5หลักรวมกับโซ่2นะคะ ในช่องสีขาว2ครั้งค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะรวบพร้อมกันนะคะ ถักโซ่ตามจำนวนที่ต้องการค่ะ ให้เท่ากับอีกข้างนะคะ แล้วก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ต่อไปเราก็จะมาถักด้านหลังค่ะ ก็จะต่อไหมตรงนี้นะคะ ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป3นะคะ แล้วก็ถัก F ลงมาที่ช่องเดิมค่ะ1ครั้งนะคะ แล้วก็จะถักขยายชิ้นงานค่ะ แถวนี้นะคะเราก็จะได้ชิ้นงานทั้งหมดจำนวน 14F ค่ะ หลังจากนั้นก็ถักลงไปทุกหลักค่ะ ก่อนจบแถวเราก็จะถักชิ้นงานขยายเพิ่มอีก1หลักนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักขยายชิ้นงานไปทั้งหมดจำนวน 12 แถวค่ะ ในแถวที่ 12 นะคะ เราก็จะได้ F ทั้งหมดจำนวน 36F ค่ะ เมื่อเราถักชิ้นงานครบทั้งหมด 12 แถวแล้วนะคะ ในแถวที่ 12 ก็จะมี 36F ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ ตัดปลายไหมก่อนนะคะ ถักโซ่ขึ้นไป3นะคะ ในแถวสีขาวนะคะ เราก็จะถัก F ลงไปทุกหลักค่ะ ก็จะได้ 36F นะคะ ต่อไปในแถวที่ 14 นะคะ ถักโซ่ขึ้นไป 4 ค่ะ พลิกกลับชิ้นงานนะคะ ถัก F นะคะ ลงไปที่ช่องแรกค่ะ ถักเหมือนด้านหน้านะคะ คั่นด้วยโซ่1ค่ะ ข้าม1หลักแล้วก็ถัก F ลงหลักถัดไปค่ะ คั่นด้วยโซ่1นะคะ ข้าม1หลักถัก F ลงหลักถัดไปค่ะ คั่นด้วยโซ่1ค่ะ ข้าม1หลักแล้วก็ถัก F ลงหลักถัดไปนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ถักเหมือนข้างหน้าค่ะ ต่อไปก็ถัก F ลงไปทุกหลักนะคะ แล้วก็จะเหลือไว้6หลักสุดท้ายค่ะ เหลือ6หลักสุดท้ายนะคะ ถักเหมือนด้านหน้าค่ะ ถักโซ่1นะคะ ข้าม1หลักแล้วก็ลงหลักถัดไปค่ะ โซ่1ค่ะ ข้าม1หลัก ถัก F ลงหลักถัดไปนะคะ คั่นด้วยโซ่1ค่ะ ข้าม1หลักถัก F ลงหลักถัดไปค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ คั่นด้วยโซ่1ค่ะ ถัก F ลงไปที่ช่องเดิมค่ะ ก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ ด้านนี้เราจะไม่ตัดปลายไหมนะคะ ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ ตัดไหมสีขาวนะคะ ในแถวนี้นะคะ เราก็จะถักเหมือนแถวสีขาวค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป4นะคะ พลิกกลับชิ้นงานค่ะ เดี๋ยวเราค่อยใช้เข็มช่วยเก็บปลายไหมทีหลังนะคะ คั่นด้วยโซ่1ค่ะ ถัก F ลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะถักเหมือนด้านหน้าค่ะ ช่วงตรงนี้นะคะ เราก็จะข้าม2หลักค่ะ ด้านหน้าเราจะข้าม1หลักนะคะ แต่ด้านหลังเราก็จะข้าม2หลักค่ะ หลังจากนั้นก็ถักเหมือนกันนะคะ กับด้านหน้าค่ะ ถักสายสำหรับผูกเอวนะคะ เราก็ถักเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ ก็ถักด้านหลังนะคะ ให้เหมือนกับด้านหน้า ถักสายผูกเอวให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเรานะคะ ถักงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหน้านะคะ เราก็จะถักดอกไม้มาเย็บติดค่ะ สำหรับดอกไม้นะคะ เดี๋ยวใหม่ก็จะแปะลิงก์ของเพลย์ลิสต์ดอกไม้ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกดอกไม้แล้วก็ไปถักได้เลยค่ะ ก็เป็นสายสำหรับผูกเอวนะคะ ไซส์นี้นะคะสำหรับน้องวัย 1-3 ขวบค่ะ น้ำหนัก 6-14 กิโลกรัมค่ะ เป็นแบบ free size นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ หากเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ